ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันอังคารที่ 23 มกราคม 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเจ๊ฝนเนาะครับเนาะ เจ๊ฝนนครปฐมนะครับ เสียงรถก็แล่นผ่านไปผ่านมาพี่น้อง พ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะ บ้านติดทางเป็นจั่งซี้แหละนะครับ ครับมื้อวันจันทร์เนาะครับเนาะ เลขลาวพัฒนาออก 363099 ครับ ส่วนเลขล่างก็ออก 30 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของเจ๊ฝนนครปฐมนะครับ เห็นบ่ครับ แต่ว่าเลขวิ่งเจ๊เพิ่นให้มา 7 กับ 5 7 กับ 5 ก็บ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าเจ๊เพิ่นเน้น 75 79 ครับ มาเข้าตัวกันนะครับ กันเบิ้ลกันเป่าเพิ่นบ่ครับ 44 77 55 99 ก็ถือว่าเข้าบนตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ 99 นะครับ ก็ถือว่าเลขก็บ่หลายหางปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ของเจ๊ฝนนครปฐมนี่ครับ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ เจ๊เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ ครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ เจ๊ฝนนครปฐมเนาะครับเนาะ ครับ ที่เพิ่นได้ส่งมาให้พ่อแต้มนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธเนาะครับเนาะ พุธที่ 24 ครับ ครับเจ๊ฝนนครปฐมนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดนะครับ 1กับ2ครับ ครับมาเบิ่งชุด เลขวินนะครับ 0 1 2 7 8 9นะครับ ครับ ครับเอาของเกเพิ่นจับคู่ให้เนาะครับเนาะ 81 82 91 90 92 89นะครับ ครับ ครับเกพนายมากกับมีตกกันอีกคือเก่าพี่น้อง กันเบิ้ลกันเป่านะครับ 11 22 00 55นะครับ ครับ วันนี้นี่เนาะพี่น้องเนาะวันพุธอาจจะเป่าอยู่ก็ได้ นะครับเฮากับเบิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเก้เพิ่นว่าถ้าเฮาบ่มักที่จับคู่เฮาก็สามารถวิ่นกันในนี้ก็ได้นะครับ ตัวใดที่เพิ่นบ่จับกันคือมีหลักเจ็ดเนาะครับเนาะหลักเจ็ดเก้เพิ่นบ่ได้จับให้นะครับ จับแต่หลักแปดกับหลักเก้า นะครับเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนา 24/10/67 วินชุดวินนะครับได้012789ครับส่วนวิ่งรูดเจมา1กับ2นะครับ81 82 91 90 92 89นะครับส่วนตัวกันนะครับ11 22 00 55นี่ครับ ของลายมือเกฝนนะครับเนาะส่งไม้พ่อแต้มนะครับ เอาครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณนะเกฝนในหลายนะครับเด้อที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับมาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาปังๆอีกนะครับเด้อเนาะ FC เนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกัน ครับที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อที่เกเพิ่นจับคู่ให้มานี่นะครับมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาส่วนวิ่งรูดเจกัน1กับ2เนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าปังๆอีก FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณเจอีกทีหนึ่งนะครับเด้อเจฝนนครปฐมนะครับเนาะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม